ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปาราเวปัญจขันธา ปาระหะโรจะปุคโล ปาราทานังสุขังโลเก ปารานิเขปนังสุขังนิคิตวาพระลงภารังอัญญัง ภารังอนาธิยะสมุลังตัณหัง อัปโภลหานิชาโตปรินิพุตโต ติ นาวโลกาปัจนี้ อาตมาภาพจะได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันนี้ จึงจะขอแสดงเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของชีวิตมนุษย์เราทุกๆคน ซึ่งมีทั้งความทุกข์มีทั้งความสุขปะปนกันไป ก็เพราะว่ามนุษย์เราในยุคปัจจุบันนี้มีข้อเสียอยู่หลายประการ แต่ประการสำคัญก็คือว่าชอบเก็บ เก็บเอาทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเก็บวัตถุสิ่งของเก็บอารมณ์ มีอะไรผ่านเข้ามาก็เก็บไว้ในกระเป๋าเสียเรื่อยไป เอาไปกองไว้ในสถานที่ต่างๆถ้ามีที่ทางพอก็จะวางไว้ได้ มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเราเก็บไว้ด้วยความ โลภด้วยอารมณ์ที่หวงแหน เก็บไว้ด้วยความตระหนี่อันนั้นมันก็เป็นกิเลสขึ้นในจิตในใจของเรา ทำให้เป็นภาระเป็นกังวลด้วยประการต่างๆนิสัยของมนุษย์ ก็ชอบเก็บในอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงเก็บไปถึงอารมณ์ที่เข้ามากระทบ เรียกว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวไม่มีตนอะไร มันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปดับไปทุกขณะ แต่ว่าเรา ไม่ให้อารมณ์ดับไป เอามาเก็บไว้ ทีนี้ทุกท่านลองมองดูและก็คิดว่า ในชีวิตของเรานี่แหละเก็บอะไรไว้บ้าง เรื่องเก่าๆที่ผ่านมา ตั้งแต่ในวัยสมัยที่ยังเป็นเด็ก สมมติว่าเรายังจำได้ว่า มีเรื่องราวอะไรบ้างเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ถ้าเพียงนึกแล้ว เราก็จะ เห็นภาพที่มีทั้งความผิดพลาด มีทั้งความสมหวังมีทั้งความดีใจ แล้วเราก็จะนึกหัวเราะตนเอง ถ้าเป็นเช่นนี้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าว่าบางทีเรานึกแล้วก็เศร้าใจ น้อยใจในโชคชะตาของตัวเราเองว่าเราไม่เกิดมาไม่เหมือนกับคนอื่นเขา บางทีบางท่านสะดวกสบาย เขามีเงินมีทองมากมายมีความเจริญก้าวหน้ามากมาย แต่ว่าเรานี้ บางครั้งก็ไปไม่รอด ก็เกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจขึ้นว่าตนเองนั้นมีสภาพเช่นนั้น ก็ก่อให้เกิดความทุกข์ สิ่งนี้เป็นความทุกข์ทุกข์เพราะคิด ฉะนั้น ถ้าเราดูเรื่องเก่าด้วยปัญญา แต่ด้วย เราจะมาพิจารณาว่า ไอ้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นความเข้าใจผิด แต่ถ้าดูด้วยความหลง มันก็จะหลงผิดไปเรื่อย จึงได้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนด้วยประการต่างๆบางคนพอมีอายุมากเข้าแต่ยังคิดถึงเรื่องของความหลัง ซึ่งก็ทำให้จิตใจของตนเองก็เศร้าเสียใจ เรื่องเก่าที่ผ่านมาแล้ว ก็ให้มันผ่านพ้นไปองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าไม่สมควรที่จะคิดถึงเรื่องที่เป็นอดีต และก็ไม่สมควรคิดถึงเรื่องที่เป็นอนาคต ให้คิดแต่เสียว่าในปัจจุบันนี้ เรา ทำอะไรไปบ้าง ถ้าเราคิดว่าในปัจจุบันนี้เรามีความสุข เราก็ต้องทำความสุขนั้นให้มียิ่งยิ่งขึ้นไป ฉะนั้น เราต้องศึกษาชีวิตของเรา เพื่อเห็นว่าชีวิตเรานี้มันผ่านอะไรมามากมาย ดีบ้างชั่วบ้างสุขบ้างทุกข์บ้าง มีทั้งเสียมีทั้งได้ บางครั้งก็เป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆไป จนกระทั่งแต่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ แล้วเราก็มามองเห็นความจริงอันหนึ่งว่า บรรดาสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็หายไป ไม่มีอะไรเหลืออยู่กับตัวเราอีกต่อไป มันกลายเป็นความหลัง ขอให้มันเป็นความหลังไปเสีย อย่าให้มันเป็นความหวังเลย แต่ถ้าเราปล่อยให้มันเป็นความหลังผ่านพ้นไปแล้วก็ให้มันแล้วไปมันไม่มีเรื่อง แต่ถ้ามีความหวังอยู่มันก็วุ่นวายสับสนด้วยประการต่างๆนี่คือความยุ่งในชีวิตที่เก็บไว้ของมนุษย์เรา เพราะว่ามนุษย์เราทุกคนเกิดมาก็ต้องมีการสะสมเรื่อยๆเป็นทุกข์มาเรื่อยๆเรามานั่งกันอยู่ณตรงนี้ก็เพื่อจะมาศึกษาธรรมะ มารู้ความจริงว่าการเก็บอารมณ์ทั้งหลายไว้นั้นไม่ดี เราก็ควรหัดที่จะปล่อยจะวางของเขาไปแล้ว แล้วก็อย่าเอาของใหม่เข้ามา อย่ามาเพิ่ม ให้เหมือนกับบท พระพุทธพจน์ที่อาตมาได้ยกขึ้นไว้เป็นเขตบทเบื้องต้นนั้นว่า ภาลาหเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระอันหนัก ภาระหาโรจะอุปโล บุคคลเหล่านั้นแหละ เป็นผู้แบกของหนักไป ภาราทานังทุกขังโลเก การยึดถือของหนักไว้เป็นความทุกข์ในโลก ภาระนิเขปนังสุขขัง การสละการวางของหนักลงเสียได้เป็นความสุข นิเขปนิขิปิตวาพระรงภารัง พระเจ้าทั้งหลายสลัดทิ้งของหนักเสียแล้ว อันยังภารังอนาทิยะไม่หยิบฉวยเอาของหนักขึ้น มาอีก สัพพูลังตัณหังอภูลหะก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้ กระทั่งถึงรากถึงโคน นิจฉาโคปรินิพุตโตเป็นผู้หมดสิ่งที่ปรารถนาดับสนิทไม่มีสิ่งเหลือ นี่ก็หมายความว่า จิตเราว่าง จิตมันว่าง พอปล่อยวางอันเก่าเสร็จแล้ว ก็อย่าไปเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามา ให้จิตมันว่างจากความอยากในเรื่องนั้นๆที่แท้ที่จะดับทุกข์ได้ก็ถึงพระนิพพาน นี่คือการสอนตัวเราเอง สอนให้ทิ้ง อารมณ์ สอนให้ปล่อยวาง เพราะคนเราไม่ชอบจะปล่อยวางจึงเป็นทุกข์ มาณบัดนี้ก็หัดปล่อยหัดวาง เรื่องอะไรที่กลุ้มอกกลุ้มใจก็อย่าเอามาคิด มันไม่สบายใจ แล้วเราก็จะถึงความสบายใจ แต่หากว่าความทุกข์อะไรเกิดขึ้นในใจ ก็ใช้วิธีเหล่านี้ ขับไล่มันออกไป แต่ว่ามันจะขับออกไปได้อย่างไร อันนี้เราต้องพิจารณาหาเหตุผลและก็มีปัญญาพิจารณาอยู่ตลอดเวลา เราก็ลองดูว่า ทุกข์ คืออะไร ทุกข์คือสภาพที่ทนได้ยาก ก็เพราะว่าเราคิด ความคิดที่ปรารถนาออกไปจากนอกตัว อยากได้โน่นอยากได้นี่ แต่ไม่ได้เป็นดังที่ใจอยากของตัวเองคิดต้องการก็กลายเป็นความทุกข์ในใจเกิดขึ้น ทรมานจิตใจเพราะว่าเราอยาก ไม่สามารถจะดับทุกข์ที่ใจของเราได้การประพฤติปฏิบัติธรรมะจึงเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจของเราให้สงบลง ให้เรามีธรรมะเป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองใจเราไม่ให้หลง ไม่ให้หลงเป็นทุกข์ไม่ให้หลงเป็นสุขว่า ถ้าหลงมันมันก็เป็นทุกข์ เหมือนกับคนตาบอด เดินไม่ถูกทาง มันไปทาง ข้างนอกเสีย อันนี้ก็ คนคนนั้น ก็จะเดินชนนู้นชนนี้ เตะสิ่งโน้นเตะสิ่งนี้ แต่ถ้าไม่หลงก็เหมือนคนตาดี คนตาดีเดินไปตรงทาง ไม่ เตะสิ่งที่กีดขวาง ฉะนั้นถือว่าเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมก็เพื่อความ กำจัดทุกข์ทางใจ ทุกข์มีอยู่สองประการด้วยกันก็หมายความว่าทุกข์กายกับทุกข์ใจ สิ่งที่จะแก้ให้พ้นไปจากความทุกข์ได้ก็คือรู้ใจของตัวเอง โดยการเข้ามาประพฤติปฏิบัติทำใจของเราให้ละความร้อนในจิตใจ ให้กลายเป็นคนที่ใจเย็น ถ้าใจเย็นเสียแล้วไม่มีอะไรเป็นทุกข์เลย อะไรที่ ทำใจของเราให้ร้อน ความคิดมาก ความคิดไม่หยุด ความคิดนึกที่ไม่เป็นธรรม ความคิดที่ไม่ปล่อยวางความคิดที่ไม่เป็นกลาง นี่แหละคือความทุกข์ทุกข์ที่เกิดขึ้นในจิตในใจของเรา ฉะนั้น กลัวความทุกข์จึงเป็นแม่บทของพระพุทธศาสนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้อะไรเป็นเบื้องต้น อริยสัจ อริยสัจนั้นแปล แปลความหมายว่า ความจริงอันประเสริฐ ความจริงอันทำให้บุคคลผู้เห็นเป็นผู้ประเสริฐ เรามาดูว่าอริยสัจข้อที่หนึ่งคืออะไร ก็คือทุกข์ ความไม่สบายกายไม่สบายใจต่างๆนี่เอง สองสมุทัยสาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ สามนิโรธความดับทุกข์ สภาวะที่ทุกข์หมดไป สี่คือวิธีปฏิบัติเพื่อไปสู่ความดับทุกข์ อันนั้นลงท้ายด้วยความทุกข์ ทั้งหมดนั่นก็หมายความว่าที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่นี้ก็เพื่อความดับทุกข์ ถ้าเปรียบกับเชื้อโรค ทุกข์ก็เปรียบเสมือนสภาพที่ เราป่วยเป็นโรค สมุทัยก็เปรียบเสมือนกับตัวเชื้อโรค นิโรธก็เปรียบเสมือนกับสภาพที่หายไปจากโรค เรามีร่างกายแข็งแรงแล้ว มรรค ก็เปรียบเสมือนกับว่ายารักษาโรคให้หายป่วย คนทุกคนในโลกนี้ล้วนแต่มีความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ก็เหมือนกับคนป่วย ป่วย แต่ไม่รู้ว่าจะป่วยด้วยโรคอะไร อะไรเป็นสาเหตุของการป่วยนั้นๆถ้าเราจะมาแก้ไขรักษาให้หายจากโรคป่วย หายทุกข์ได้อย่างไร ในวันนี้เราก็ลองคิดดูว่าเราเป็นโรคอะไร ถ้าเรารู้สาเหตุของการเป็นโรคนั้นๆเราก็จะหาได้หายาได้ถูก ยาคือธรรมะที่เรียกว่าธรรมะโอสถ เข้ามารักษาเชื้อโรคในจิตในใจของเรา ซึ่ง เราได้พากันป่วยอยู่ทุกวันนี้ บางคนก็ทานยาถูกบ้าง บางคนก็ทานไม่ถูก ทานไม่ถูก ก็ยิ่งทำให้ป่วยหนักเข้าไปใหญ่ ฉะนั้นการรักษาโรค ที่เรียกว่าโรคทุกข์ ก็รักษาโรคทางใจ โรคทางใจเกิดขึ้นแก่มนุษย์เราส่วนมากก็คือโรคราคะโรคโทสะและก็โรคโมหะ หาวัคซีนป้องกันโรคก็คือหาธรรมะเข้ามาสู่ร่มของ พระพุทธศาสนา ยึดเอาหลักพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประพฤติปฏิบัติขัดเกลา จิตใจของเรา ทุกๆวัน ไม่จำเป็นต้องเป็นวันพระ แต่ที่เป็นวันพระที่เราเข้ามาในวัดก็เพื่อเห็นสมณะ ผู้ประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เพราะว่าการเห็นสมณะนั้นเป็นอุดมมงคล เราจึงมาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาในวันพระในวันธรรมสวนะ เพื่อจะเห็น สมณะประการหนึ่ง เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาประการหนึ่ง ฉะนั้น การนำธรรมะไปประพฤติปฏิบัติเราประพฤติปฏิบัติได้ทุกวินาทีทุกสถานที่ทุกแห่ง ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นในวัด เราอย่ามาวัดมาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมเฉพาะภายในวัดออกนอกประตูวัดไปแล้ว ก็ทิ้งให้พระปฏิบัติกันไป ถ้าอย่างนั้น เราก็มีธรรมะยังไม่ได้ซาบซึมเข้าไปในสภาวะจิตใจของเรา ฉะนั้นโอกาสนี้เป็นนาทีที่ดีเป็นวันที่ดีที่เราจะเริ่มต้นประพฤติปฏิบัติและนำสภาวะที่เรียกว่าธรรมะเข้าไปอยู่ในจิตในใจ ของเรานำไปใช้ในทุกที่ทุกสถาน ดังอาตมาภาพที่แจงแสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อกำจัดทุกข์อันเป็นโรคทางใจ ของมนุษย์เราในยุคปัจจุบันนี้ในวันธรรมสวนะนี้ ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาที่ขอสมมติพระธรรมเทศนา ลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้